สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตอนนี้พาแม่มา รับผ้าห่ม ผ้าห่มเครื่องกันหนาว มารับผ้าห่มเครื่องกันหนาวนะคะ ไปดูแม่กัน แม่นั่งอยู่ตรงนี้ แม่จ๊ะ
อ่า
<laughs> มาทำอะไร <laughs> มารับเครื่องกันหนาว มารับว่าไม่ต้องดึงเลย หยิบเลยก็ได้ <laughs> มารับผ้าห่ม
ไม่ดู ไม่ดูหน้าอ่ะ
<laughs> ฮะ เอาไม่เป็นไร เอาดูก็ได้
ไม่
เอาดูก็ได้ เอาดูก็ได้
ดูหน้าหน่อยเลยเดี๋ยวแป๊บเดียว
<laughs> เออจ้า
สู้ๆไป
<laughs> อ่าจ้า เออ มารับผ้าห่มเนาะ เครื่องกันหนาว
เสื้อกันหนาว ก็กำนันเมื่อกี้บอกเสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว อ๋อ แจกเสื้อกันหนาว มารับเสื้อกันหนาวจ้า
เออ
เอาใส่แมสนะ <laughs> อยู่นู่น มาลงชื่อกันตรงนี้
เออเขายังไม่เรียกชื่อ
แม่มานั่งรอตรงนี้ เดี๋ยวไปคอยแม่นะ ไปคอยที่รถนะ <laughs> เดี๋ยวไปคอยแม่ที่รถ นั่งคอยแม่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ